ฉัตรขอสรุปนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีมังกรจะเผชิญกับความท้าทายในด้านการเงิน แต่ท่านก็จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานค่ะ ดาวเสาร์อาจจะทำให้การเงินของท่านดูไม่ง่ายนัก แต่ดาวพฤหัสบดีจะนำความสำเร็จในการทำงาน ดาวศุกร์ในเรือนปัตตนิจะทำให้เกิดโชคลาภนะคะ และดาวอาทิตย์ในเรือนมรณะจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ส่วนดาวมฤตยูในเรือนปุตตะก็จะทำให้เรื่องความรักดูน่าสนใจค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกันยายนเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกร น่าจะ ต้องดิ้นรนในเรื่องการเงินนะคะ แต่ท่านก็จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำงานค่ะ จากนั้นช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กันยายนจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อดาวพุธและดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีใหม่ เพิ่มโอกาสด้านการศึกษาและความก้าวหน้าในงาน หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนเป็นต้นไป เมื่อดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นะคะ ฉัตรขออนุญาตฝากคำแนะนำค่ะ ขอฝากชาวลัคนาราศีมังกร ใช้ความสำเร็จจากการทำงานและการสนับสนุนจากคู่ครองเป็นฐานในการแก้ไขปัญหาทางการเงินค่ะ วางแผนทางการเงินอย่างรัดกุม หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้ความสามารถด้านการสื่อสารในการสร้างโอกาส ระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป เตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิต การมีความอดทนและการวางแผนระยะยาว จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีมังกรผ่านพ้นความท้าทายและบรรลุความสำเร็จได้ค่ะ